านนี้เลยค่ะ งานแฟรนไชส์ SME Expo 2024 งานแสดงแฟรนไชส์ที่จะสร้างอาชีพให้คุณ งานจัดระหว่างวันที่ 15 ถึง 18 กุมภาพันธ์นี้ที่ บีซีซี Hall ชั้น 5 เซ็นทรัลลาดพร้าวนะคะ จัดโดยบริษัทสกุลวีกรุ๊ปจำกัดค่ะ คุณผู้ชมจะได้พบกับโปรโมชั่นลดพิเศษสุดๆ จากธุรกิจแฟรนไชส์เยอะครบคุ้มเฉพาะภายในงานนี้เท่านั้น พร้อมกับการเปิดตัวแฟรนไชส์ใหม่ๆ อาทิแฟรนไชส์หมวดอาหารเครื่องดื่ม แฟรนไชส์ทำเงิน 24 ชั่วโมง หมวดบริการร้านสะดวกซัก ระบบซอฟต์แวร์สำหรับการบริหารจัดการร้าน POS นอกจากนี้ยังมีธุรกิจนำเข้าสินค้าจากต่างประเทศ แล้วก็บูธธุรกิจดาราด้วยค่ะ
ครับ
นอกจากนี้ยังมีให้ได้ฟังเสวนาให้ความรู้เกี่ยวกับธุรกิจแฟรนไชส์ด้วยนะคะ ยกตัวอย่างเช่น อัปเดตแฟรนไชส์เทรนด์ 2024 พันไทยเผยเคล็ดลับบริหารธุรกิจกาแฟอย่างไรให้ยั่งยืน โอกาสธุรกิจแฟรนไชส์อินทนินปี 2024 How to สู่การเริ่มต้นเปลี่ยนรถให้เป็นร้าน
ครับ
กระบวนการแปลงร่างธุรกิจไปติดล้ออย่างนี้เป็นต้นค่ะ ลงทะเบียนเข้าชมงานรับฟรีเครื่องดื่ม 1 แก้วทุกวันนะคะ เชิญชวนค่ะงานแฟรนไชส์ SME Expo 2024 15-18 กุมภาพันธ์นี้ 10 โมงครึ่งถึง 2 ทุ่มที่ BCC Hall ชั้น 5 เซ็นทรัลลาดพร้าวค่ะ
อ้าวเชิญชวนนะครับทุกผู้ชมไปหาโอกาสกันจริงๆนะ นี่